ก็เดี๋ยวได้ คือนี่การเบรกครับ
การเบรกนะครับ
การเบรกการคลัตช์
อันนี้ของอะไรครับ
จี ที อาร์ ครับ
จี ที อาร์
ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
โดมิโนอันนี้ใช่ไหมครับ
แท้ครับ
ใช่เลยครับ
เหนียวมาก
หนึบนะ
หนึบหนึบมากกินนุ่มมือด้วย
ท่อ
ก็ เอส ซี ครับ
เอส ซี
เอส ซี ครบเจ็ด
เอส ซี Project นะครับ
อ่าข้อเสียก่อนละกันครับข้อเสียคือหนึ่งเลย
ครับ
รถรถหนักมาก
รถหนักมาก
ถ้าคนไม่ชอบรถหนักไม่ได้เลย
ครับ ครับ
รถหนัก หนักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถสูง
แล้วข้อดีครับ ข้อดี
ข้อดี ในตอนรถวิ่งเนี่ย รถนิ่งมาก เนี่ยครับข้อดีแค่นี้เลย
รถ <laughs> รถนิ่งมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง SaBoDoHoo Live Audio นะครับ อ่า วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Z แปดร้อย นะครับ ปี
สิบเก้าสิบเก้า
ปี สองพันสิบสาม นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถในตำนานนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ น้องมิ้วนะครับ มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับมิวครับ
มิวนะครับ ขับ Z แปดร้อย
ใช่ครับแปดร้อยส้ม
แปดร้อยสีส้มนะครับ มาทีนี้ก็จะมาสอบถามว่ามีอะไรบ้าง
อืมมีอะไรบ้าง
ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็จะเดิมนะมี อะไรหลักที่จะเห็นก็คือนี่การเบรกครับ
การเบรกนะครับ
การเบรกการคลัตช์
อันนี้ของอะไรครับ
จี ที อาร์ ครับ
จี ที อาร์
จี ที อาร์ แล้วก็ การแฮนด์การแฮนด์อะไรไม่รู้ครับ
การ์ดแฮนด์
การแฮนด์อะไรไม่รู้ครับแล้วก็ชิวครับชิวจะเป็น
ครับ ชิวหน้า
ฮีโร่
ซีโร่
ฮีโร่ อ่าแล้วก็
ชิวนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับมันติดรถมา
อ๋อ ติดรถมาใช่ไหมครับ
แล้วก็ สายคลัตช์ครับระฆังทอง จะเป็นสีส้ม
สาย ระฆังทอง
ส้มซีดๆแล้ว
อืม ปอกแฮน
ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
โดมิโน อันนี้ใช่ไหมครับ
แท้ครับ
ใช่เลยครับ
เหนียวมาก
หนึบนะ
หนึบหนึบมากกินนุ่มมือด้วย
มีอะไรอีกครับ ท่อ
ก็ เอส ซี ครับ
เอส ซี
เอส ซี Project
เอส ซี Project
ข้อปลอมครับ
ของปลอมนะครับ ก็จากที่เราได้ยินเสียงไว้นะครับเมื่อกี้นะครับ ทีนี้อ่าเราก็จะมาถามประเด็นหลักๆนะครับ อันเนี้ย มีข้อดีข้อเสียไหมบอกให้ เราให้ฟังหน่อยครับ
อ่าข้อเสียก่อนละกันครับข้อเสียคือหนึ่งเลย
ครับ
รถรถหนักมาก
รถหนักมาก
ถ้าคนไม่ชอบรถหนักไม่ได้เลย
ครับ ครับ
รถหนัก หนักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถสูง
รถส่ง
ได้ครับขี่ยาก
อือฮึ
รถสูง แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรช่วยเลยสักอย่าง
ไม่มีอะไรช่วยเลยก็อย่างที่เห็นก็คือ
ดิบเลย
ดิบๆเลยนะครับ
มือล้วนๆครับ อยู่ที่มือเลย
มือล้วนๆแล้วแรกๆตอนได้รถมานี่ยากไหมครับขับยากไหม
แรกๆยากไหมก็ยากนะครับ
ยากใช่ไหมครับ
ยากนิดหนึ่งแต่ บางทีที่ว่าตอนได้มาเป็นแฮนด์เดิมครับมันขับง่ายหน่อยแต่ว่าจะมุดแฮนด์เดิมจะมุดยากจะมุดรถติดยาก
อ๋อ
ก็เลยได้เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นแฮนด์
แฮนด์ street ครับแฮนด์ street
แฮนด์ street
street ทั่วไปเลย
อ๋อ
หมอบๆนิดนึง
หมอบๆนิดนึง แล้วข้อดีครับข้อดี
ข้อดี ในตอนรถวิ่งเนี่ย รถนิ่งมาก เนี่ยครับข้อดีแค่นี้เลย
รถ <laughs>
แค่นี้เลย
รถนิ่งมาก
นิ่ง นิ่งมาก
อืมอ่ะทีนี้อ่าจะถามเรื่องอัตราการกินน้ำมันครับ
โอ้ <laughs> กินเยอะนะพี่
เยอะไหม
เยอะ กิน น้อยกว่าตัวพันนิดหน่อย
สมมติ อันนี้ผมยกตัวอย่างของผมนะ อย่างของผมเนี่ย ก็คือเป็นหกห้าศูนย์ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
อ่าอย่างคันนี้ เติมจากอ่าระยะทางหก จากอู่ทองนะครับไปกาญจนบุรีหกห้าศูนย์นะครับก็จะใช้ คือคือคือผมไม่ได้พูดถึงเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะคือจะพูดถึงเรื่องแบบว่าเติมเลยว่าเท่าไหร่ประมาณนี้ก็คือคันนี้อย่างคันนี้ก็ สองร้อย
กี่โล
ไปกับ ร้อยยี่สิบโล
ไปกลับ
สองร้อย
ไปแล้วก็กลับ
ไปแล้วก็กลับ
สองร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่สองร้อยสิบร้อยร้อยยี่สิบโลใช่
ร้อยยี่สิบ สองร้อย
อ่าถ้าแล้วเราเปรียบเทียบคันนี้ เท่าไหร่ครับ
<laughs> อ่าอย่างผมจากสมุทรสาครเนาะไปบางแสน
อืม
ประมาณร้อยยี่สิบเหมือนกันเจ็ดร้อยครับ
ครับ เจ็ดร้อย
ไปกลับเจ็ดร้อยนี่เหลือนะแต่แต่ยังเหลือก็ใช้จริงๆอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าๆถึงหกร้อย ร้อย
กิน
กินมากกินก็เก้าร้อยเยอะพี่
หรอ
ถ้าเทียบกับเก้าแค่เก้าร้อยอ่ะกินกว่าเยอะเพราะว่า
อืม
น้องที่ขี่อยู่ด้วยกันเนี่ย คือมันจะเติมน้อยก็ผมสามร้อยแหละ
ก็ถือว่าเอาเรื่องกันนะครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ได้อยู่ได้อยู่ นะครับทีนี้ก็มา ต่อกันเรื่อง คันนี้ดาวมาใช่ไหมครับ
ครับผมผ่อนผ่อนผ่อน
ผ่อนใช่ไหม ผ่อนทั้งหมดกี่งวดครับ
อ่าสามสิบหกงวดครับ
สามสิบหกงวดยืนตรงนี้นะ สามสิบหกงวดใช่ไหมครับก็คือ เราดาวมาเท่าไหร่ครับ
อ่าฟรีดาวครับอันนี้
ฟรีดาวใช่ไหมครับ
ฟรีดาวมา
อืมส่งเดือนเท่าไหร่ครับ
หกพันห้าครับ
หกพันห้า หกพันห้าสามสิบหกงวดก็ถือว่า สู้ไหม
สู้ไหมก็
ด้วยด้วยซีซีรถด้วย
สู้ไหม
กลางๆครับพี่บอกไม่ถูก
กลางๆใช่ไหม ก็ได้ก็หมดแล้วนะ
ใช่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้
อืม ครับ ก็เราก็อาชีพพนักงานบริษัทนะครับ
ใช่ครับนะครับ
ก็สามารถออกได้นะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบบิ๊กไบค์เลยนะครับอยากจะเล่น Z แปดร้อย นะครับอ่ะทีนี้ สุดท้ายก็อยากจะให้เราฝาก ฝากอะไรกับน้องๆหน่อย
เอ่อสำหรับ คนที่ชอบรถเนาะ
ครับ
อยากได้
ครับ
เราก็เราก็จัดเนาะเราก็ <laughs> เราชอบเราก็จัดแต่ว่าเราต้องดูหลายๆอย่างด้วย
ครับ จัด หลายอย่าง
อ่าแล้วก็ไอเนี้ย แปดร้อยอ่ะไม่เหมาะไม่เหมาะกับมือใหม่เลยเรียกว่าไม่เหมาะเลยถ้าอยากได้จริงๆก็แนะนำเป็นหกห้าศูนย์หรือว่าเก้าร้อยดีกว่า
ครับ ไม่เหมาะนะครับ อืม ครับ
เพราะว่าแปดร้อยมันจะขับยากกว่าจะไม่มีอะไรช่วยเลย
เบรกก็ไม่มี
ใช่
ก็คือประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มันจะอันตรายกว่าชาวบ้านนิดนึง
อืม
ก็คือถ้ามือใหม่แนะนำเป็นเก้าร้อยดีกว่า
ก็มีอะไรฝากไหมครับท้ายคลิป
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี
ไม่มี อ่าฝากนะอันนี้ไหม Facebook วาร์ปไหมวาร์ปไหม
วาร์ปวาร์ป
อ่าว้าวครับธนพัฒน์ Facebook นะครับธนพัฒน์ตุ้มสยาครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
อ่าแล้วก็ ไอ จี ครับ M underscore มิวธนพัฒน์ครับผม
ไอจีด้วย มีเมียยังครับ
อะไรฮะ
มีเมียยังครับ
ไม่มีครับไม่มีครับโสดครับ
ไม่
ว่างครับ
ว่างนะครับว่างนะครับ
ซื้อมาไม่รู้เบาะหลังผังเปล่า ไม่ไม่แข็งทั้ง
จะเปลี่ยนสูตรหมดแล้วเนี่ย
ก็ อ๋อเป็นจุดบอลนะ โอเคก็สุดท้ายท้ายสุดก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่อง
อ่า
SaBoDoHoo
อะไรนะ
SaBoDoHoo
SaBoDoHoo
ไลท์ออดิโอ
ไลออดิโออะไรอะไรอะไรเอาใหม่ดิ
อ๋อโอเค SaBoDoHoo
สบ
SaBoDoHoo
SaBoDoHoo
ไลท์ออดิโอ
ไลออดิโอ
อ่าหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดด้วย
อ่านั่นแหละครับก็นะครับก็สุดท้ายก็ฝากคลิปไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับก็เป็นคลิปที่ อ่ามีประโยชน์อยู่นะครับก็สำหรับคนที่
คิดจะออกแปดร้อย
อ่าคนที่อยากจะออกเป็นร้อยนะครับแล้วก็คนที่อยากจะเล่นบิ๊กไบค์นะครับก็ว่าต้องทำยังไงบ้างก็คลิปนี้ตอบโจทย์ได้ครับก็ยังไงก็ดูให้จบนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่เพราะมาไม่ยอมรีวิวแล้วดิ ก็จะได้ แต่ไฟไฟรี่เขาเป็นที่แดงเดี๋ยวจัด
อืม